สมุนน้อย สมุนน้อยอย่ามานะ
เออตอนนี้ กำลัง ยำแมงตักเต่า
มันมีแต่กุ้งอ่ะ มันไม่มีแมง
กุ้งก็เอา
ฮะ
กุ้งก็เอา กำลังยำแมงตักเต่าอยู่นะครับ
มาดิ มาซ้อนเอาเองสิ โอ้ยเหยียบใครวะ
มีมีผู้ช่วยอยู่สองตัว ตัวใหญ่กับตัวเล็กช่วยช่วยไล่ ไม่ได้ใช่ช่วยอะไรนะช่วยไล่ พอดีถือเบ็ดมาด้วย
ไล่อ่ะ
บ่มีเลยพาไปสวนจอก
มันมี มันมีจุดตีอยู่ครับ แต่มันอยู่ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
มาซ้อนยังไงให้กูจะได้ สอนที่ไหนวะ
ไปสวนจอกไปสวนจอก
สอนจอกบ่แม่
เออ
เขาแม่นมองนี่บ่
บ่พูด
ไม่ได้จอก
มันบ่อยู่เลิกเด้
มองใดแม่นี่บ่ อ๋อ ตรงนู้นตุน
ที่เรามาเอาต้นไม้ใช่ไหม มาเอารากไม้ตอนนั้นนะ
รองเท้าเอาเกิบเอาหมวกคู่แม่
เอาไปด้วยเหรอตุนไปเอา
เอาไปเบิดดีกว่า
อ๋อเป็นมองจอก